สวัสดีครับ FC นะครับ สวัสดี FC ทุกท่านช่วงเช้านะครับ เราจะมาดูกันว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ ตอนนี้เขามุงอะไรกันนะ แถวร้านย่าโจ้นะครับย่าย่าโจ้กกอกนะ อ้าวตามสบายครับ
ค่อยแล้วเป็นห่วงเป็นใยเจ้า
อืม
เห็นเจ้าไปทำความสะอาดเห็นเจ้ากวาดนั่นกวาดนี่อยู่
อ๋อ
ขยะมูลฝอย
นึกว่ามีอะไรนะครับโอ้โห
เดี๋ยวจะกินน้ำกันเลยครับพี่น้องครับ
คุณยุพินบอกป้อนป้อนนะ
มานามานาลุ้นลุ้นนานมากเลยนะคู่นี้น่ะ
อือหือ
มีมี FC เหงาครับบอกให้ป้อนนะ
มานาเชียร์ตลอดเลยนะ
อ้ำพี่น้องครับ
ลงเอยแล้ว
อ๋อ
เออ
โทษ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 ครับ
นี่ครับเออครับ
อ้าวเหรอ
สวัสดีครับ
เอาเขาเปิดตัวเมื่อเช้าไง
โอ้เปิดตัวแล้วเหรอเนี่ย
โอ้เราดีใจ
โอ้โห
โอ้ยเขา
ฮะ
ด้วยครับ
ถ่ายกันทุกช่องเลยนะเมื่อเช้า
อ่า
บ่เพิ่นกินเองก็ได้ดอก
ลงเอยกันแล้วครับพี่แดง
แล้วขอให้
นี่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 
เออมันถนัดคนละ
อยู่กันแบบ
เขาทำกับข้าว
ทาง
นะ
มามามากินข้าวน้ำกัน
มากินด้วยกันเห็นไหมล่ะ
โอ
มานาน่าจะดีใจนะ
้
ว่า
ดีใจครับ ดีใจกับลุงพันธุ์เนาะเป็นฝั่งเป็นฝาสักที
เออเออ ใช่ใช่เพราะว่าหลักห้าเหมือนกัน
เหรอ
เออ
เขาหลักห้า
นี่ยังไม่แก่พอเหรอ
เออ
ก็
เหรอ
ประทานอภัยนะคะเอ
แล้วคุณแอน ดีใจไหมครับผม
อ๋อ
โอ๊ยปาดเหงื่อ
ฮะ
ดีใจไหม
อ่า
คนละวัน
โอ้ยดีใจสิเขาหลักห้าไง
เหรอ
อ๋อหลักห้าเออ
เออ มันคู่กัน
ขอปาดเหงื่อก็แล้ววันนี้
คู่กันเนาะ
วัยเนี่ยเขาสมกัน
ก็ขอบคุณ
ไว้สม
อ๋อ
พี่น้องทุกท่านนะครับ
กันเนาะ
เราก็เป็นพี่เป็นน้องกันเป็น
พูดแล้วพูดอย่างก็จะไหว
ความรักสมัครสมานสามัคคีกันเป็นเอื้อยเป็นน้องกัน
อ่า
แต่
อ๋อเหรอ
ครับผมก็ประมาณ
อ๋อ
ลงท้ายด้วย
นี้ละ
จุดจุดจุด
โอ
อ่า
้
เราดังทั่วโลกเลยนะทีนี้
เราดังสิ โอ้โหดูโอ้โห
เป็นพี่เป็นน้อง
อ๋อเป็นพี่เป็นน้องกันเนาะ
มีแต่คลิปน่ารักน่ารัก
แต่
อ่าโอ้
อย่าฟ้าหนี
แต่
โห
อยู่น้ำกันก่อน
บ่ได้ บ่ได้ผูกข้อมือนะ
อืม
อ๋อ
ไข่อะไรป้อนไข่ลงวันนี้นะ
จะเข้าเรียนหอกี่โมงครับผม
เอาป้อนไข่ ไม่ไข่นี่ต้องกินคนละครึ่งนะ
บ้านเรือนหอก็สร้างแล้วใช่ไหม
เรียนครับ
บ้านบ้านหลังใหม่เลยใช่ไหมที่ที่ทำล่าสุดนี่ใช่ไหม
เออใบหนึ่งต้องกินคนละครึ่ง
แล้วใครจะเป็นคนป้อน
ไว้ใจเย็นๆก่อน
บ้านหลังใหม่อะครับ
ไข่ล่ะคะ
จะเป็นบ้านของพี่อันนี่ครับ
อ่า
อ๋ออยู่ด้วยกันเลย
อ๋อโอ้โหนะ
ส่วนไทยมานอกอยู่กระท่อมทำใจ
ไม่มีเตียงมีอะไรพร้อมแล้วนะ
อ๋อเตียงเตียงก็มีมาพร้อมแล้วนี่
เตียงมีแล้ว
เออ
อ๋อฮะ
เออ
เตียงนอนใหม่ด้วยใช่ผมก็ว่าอยู่ทำไม
อ่าโอ้โห
เอาต้อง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 เป่าก่อนนะมันร้อน
คุณยายเอาเตียงใหญ่
อ่า
เอาไว้รองรับนี่เอง
เอาแก แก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 มีแกมีอันนั้นอยู่ข้างใน
ต้องต้องแบ่งคนละครึ่งนะคนละครึ่งนะ
ปาก
อ่าเออโอ้โหโอ้ต้องเป่าด้วย
ไม่เบานะเนี่ยไม่เบา
โอ้โหฮะ
โอ
โอ้ลงคาถานะครับโอ้โห
ไม่เบาเพราะว่าน้ำหนักร้อยกว่า ไม่เบาครับ
อ่า
น้ำหนักร้อยกว่า
โอ้โห นี่ครับ
ลุ้นกันสุดเลยนะวันนี้ลุ้นกันสุดเลยนะ
โอ้โห อ่า
คนหนึ่งนะแบบป้อนไข่นะ
แล้วก็เขาเดินมาเจอกันเมื่อเช้า
อ๋อแม่นบอกครับ
อ๋อเหรอ
นี่นะครับ
อุ้ยเขาดีใจกันมากเลย
อ๋อ ต้องเป็นผู้ใหญ่ที่อยู่ตรง
ฮะ
อ่
เมื่อเช้าน่ะ
กลาง
า
อุ้ยคุณมานามาไม่ไม่ทัน
ได้
เออ
อันนี้
อ้าว
ร้อนมันร้อนมันจะลวก
โชว์ป้อนไข่แล้วนะฮะโอ้
อ๋อ
ปาก
ไม่ใช่นะฮะ
ต้องใช้ปากป้อนไหม
ไม่ต้องมี
ไม่
เอา
คนกลางป้อน
ต้องนะ
ป้อนหน่อยครับป้อนหน่อยครับป้อนหน่อย
ป้อนก่อนป้อน
อ๋อ
ป้อน
ก่อน
ใช่ไหม
ป้อนป้อนป้อน
ครับเลยครับครับ
อ๋อ
อ่ะป้อนก่อนป้อนก่อนป้อนก่อน
เอาป้อนกันเอาแลกไข่แลกไข่
อ๋อใช่ไหม
เออ
ป้อนป้อน
เออ
คนกลางครับพี่
เออ
ก็
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่ง
อะไรกันไขว้มือไขว้มือไขว้มือ
แลกกันแลก
อ่ะค่อยมือ
อย่างเงี้ย
กันดิ
ค่อยมือ
ไขว้มืออย่างเงี้ย
เออ
ตามตามคำขอ
เออ ตามคำขอนะเออโอ้โห
ไม่ไขว้มือกันแล้วก็ป้อนไไง
ทำห่อๆเนาะ
ตอนนี้ยาย
อ่ะเร็วเร็วเร็ว
ตอนนี้ยายคันนี่เขินแล้วนะฮะ
อา เขินแล้วโอ้โฮ
เอสแอนช้าง
ไม่เคยมีโมเมนต์แบบนี้มาก่อน
พี่น้องที่เคารพ
กัน
นะ
รักทุกท่านนะครับ
จริง
อ๋อ
ขอฝากช่องฮันนี่สีกกอกเด้อพี่น้องเด้อ
อา นี่ครับ
นะครับกด subscribe
ฮันนี่ศรีก
พี่
อย่าลืมกด
กอกเนาะ
ไทย
กระดิ่งให้เพิ่น
พันมือ
ก็จะช่วยกันทำคอนเทนต์เนาะเรา
อา
แล้วก็อย่าลืมนะพี่น้องเด้อ
ก็รักกันเนาะ
อา
ตั้งเป้าจะมีลูกกี่คนครับผม
โอ้โห
โอ้โฮ ตั้งเป้าเลยนะ
แวะมาเยี่ยมมายามไทยบ้านนอกหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้
พี่อันนี่ก็ป้อนพี่ไทยพี่ไทยก็ป้อนพี่
เขาบอกมาให้เยี่ยมบ่อย ๆ นะ เพราะว่าเผื่อจะมีปัญหา
อ่า โอ้โห
จะได้พา
อ่ะเอ้ยเอามาให้ผมก่อนผมจะกินให้แล้วนี่นะ
นะ
อ่าน
คืออาจจะโอ้โฮ
อ่ะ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 เดี๋ยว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 
ฮะ อา โอ้โฮ
โอ้ยบ่ทันเลย
เป็นไงนะครับโอ้โฮนะ
ถ่ายรูปไม่ทัน พี่พานเอาใหม่เอาใหม่
โอ้โฮ โอ้โอ้
โอ
ร้อน ร้อนร้อน
้ร้อนเหรอครับ ร้อนเหรอ
โอ้โอ้ โอ้
เอา
ห้ามคายนะครับห้ามคายนะ
เอาลุงพันธุ์ป้อนบ้างลุงพันธุ์ป้อนบ้าง
พี่พันป้อนบ้างพี่พันป้อนบ้างเร็ว
อืม อา
ฮะ
เมื่อกี้ถ่ายไม่ทันเลยอ่ะ
อา
โอ้ย
อืม
เอาตั้งกล้องซะก่อน
อ่าเร็ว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 
นะ โอ้โฮเป็นไง
เอาเอาวัน
รู้สึกว่าคุณยายฮันนี่มีความสุขมากเลยครับ
ห้าสี่สาม
แกมีความ
นี่
สอง
สุข
สวยๆนะเรา
หนึ่ง
มากเลย
เอ้ย
action
เออ
เอาผู้นำมาบ่
เอาเร็ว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 วัน
ฟังมาขันมาบ่ทันเลย
เร็ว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 วันทู
อา
วันทู
เอ้า
อ้าวอ้าว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอพี่อ๋อก่อน
อย่าอย่าอาย อย่าอาย อา
อ่ะเร็วเร็วเร็วอ้าปากอ้าปากอ้าปากเร็ว
อย่าอาย
เฮ้ยเฮ้ย
เร็วอ้ำอ้ำ
เออ
อ่ะอ่ะปากก่อน
อ้ำ
เฮ้ยอย่า
ใจเย็น
อ้ำ
จับสิ อย่าจับเออ
อ้ำ
อ่า
อา โอ้โฮ
เยี่ยม
โอ้โฮ
โอ
เยี่ยม
นะครับ เยี่ยม
้ยส่งตัววันนี้เลย FC
อาส่งตัว
ร้อนไหมครับร้อนไหม ร้อนไหม
พี่อ๋อพี่อ๋อ
เดี๋ยวไปจังหน่อยเด้อบ้านนี้
พี่อ๋อ พี่อ๋อพี่อ๋อเป็นเจ้างาน
แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ถือเย็บยามกี่โมงครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปอีกจังหน่อย
จะเข้าหอ
พี่มานาก็บอกว่าหอมแก้มหอมแก้ม
อา อา
พี่มานาจะมา
เอาหอมแก้มหน่อยแล้วกัน
ขอบคุณมากครับ
หอมแก้มหน่อยแล้วกันเนาะ
เออเป็นพี่เป็นน้องกันครับ กินข้าวน้ำกัน
อ๋อกินข้าวนำกันเนาะ
ครับก็เป็นห่วงเป็นใยเอ้ยเพื่อนนะเห็นเพื่อนทำความสะอาดอันนั้นอันนี้
อ๋อ เหรอ?
ครับ ไปเก็บนั่นเก็บนี่ย่านเพิ่นเมื่อย
เดี๋ยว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 เออ
นะครับ อื้อฮือ นี่นะครับ
อะไรพี่แอนพูดต่อ
เดี๋ยว
อื้อฮือ
ดู
นะครับ
ไม่ไม่ต้องกินข้าวแล้วดู
โอ
อื้อฮือ
โอ้ย
้นะ
นะแค่นี้ก็อิ่มอกอิ่มใจแล้วเนาะ
กินข้าวน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ
เออ
อ๋อ
มีแต่แนวแซ่บๆพี่น้อง
นะครับเออ
อิ่มอกอิ่มใจ
อันนี้คือนั่นเลยพี่น้องเองดักแด้เดี๋ยวพี่น้องขออนุญาตใส่มือครับอันนี้
โอ้โฮ ดักแด้นะ โอ้โฮ
ดักแด้อีสานบ้านเฮา
อ๋อ นะ
ดักแด้นี่ครับ
ทุกคนก็มา
อา
ป้อนนี่เอาเอาสำนีเนาะป้อนเนาะ
ให้กำลังใจเนาะ
อา
ให้กับ
น้องเฮาเนาะ
บ่าวสาว
บ่าวสาวเลยเหรอโอ้โฮ
คู่นี้
คู่นี้
นะฮะ
อา
เรามาลุ้นกันนะ
เอาหอมแก้มหอมแก้ม
อา
เอาหอมแก้มอีกแล้ว
หอมแก้ม หอมแก้ม
โอ้โฮ
โอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
โอ้โฮ
เอาเอาผมยังไม่ได้ได้ได้รูปนี้ครับ
อะฮะ
ปานนี้ปานนี้ครับ ผมยังไม่ได้เลยรูปนี้นะ
หอมหอมหอม
อ๋อ
เนี่ยครับคู่รัก
มาพี่
อื้อ
คู่ใหม่โอ้
มะนาว
ฮือนี่นะครับ
โมเมน
กูจิ้นกูจิ้น
พี่พี่พี่น้องคู่ใหม่นะครับ
คู่จิ้นนะครับ โอ้โฮเป็นไง
เขาเรียกกูจิ้น
มีความรู้สึกดีๆต่อกัน
อา มันอาจจะมีใครหลายคนเสียใจนะ
ป้อนป้อนอีกป้อนอีก
แต่ก็ต้องทำใจเนาะ อ้าว
อุ้ยเจอเสน่ห์แรงนะเนี่ย
ป้อนอีกป้อนอีก
อ๋อ เหรอ
กูจิ้นกูจิ้น
เออมีสาวรักเยอะ
อ๋อ
ป้อนให้
นะครับ
เยอะขนาดนี้พี่พันธุ์
คลิปนี้ก็ขอลงไว้แค่นี้ก่อนนะครับ
สุดยอดเลยพี่
เดี๋ยวต่อกับพี่อีน่านะครับ
มาตรฐานก็ขอบคุณ
ขอบคุณมากครับ กดไลก์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ
ทางพี่เพิ่นตำมานี่มา